ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม YouTube TX และวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมอยู่กับ add-on ที่มีชื่อว่า The Mimic Craft Kai อะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็น add-on jump scare เราไม่ควรจะ spawn ขึ้นมา เราไม่ควรรู้ความสามารถของ monster ผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่นจริงๆเพิ่งโหลดมาแล้วก็ทีนี้อัดให้ดูเลยเนี่ยเล่นให้ดูสดๆนะครับ ตอนเช้านี่เจอไปไม่รู้ ไม่น่าเจอนะครับ ปรับก่อน นี่ครับ time set night นี่ซึ่งผมพกดาบมาด้วยนะ ผมไม่กลัว เฮ้ยโคมไฟเองจะปิด นี่เปิดได้นะครับผมคิดว่าเปิดไม่ได้นะ แล้วเราก็ถือดาบครับ เดี๋ยวขอปรับเป็นมุมมองนี้ดิผมอยากดูอะตอนที่ถือโคมไฟมันเป็นไง ไหนโคมไฟเราอยู่ไหนไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ไอ้โคมไฟเนี่ย โอ้ซอมบี้มาแล้วครับ นี่ดาบอะไรไม่รู้ทำอะไรได้บ้างอะ เฮ้ยดาบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คิดว่าจะมี skill effect เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครับ โอ้นั่นนะผมว่าแล้วนี่มาเลยอยู่ดี ว่าอะไรดังขึ้นมานะครับ ตกใจแมท เอ้า ปรับมุมมองแป๊บนึงครับ โคมไฟเราก็ดับ ติดแล้ว นี่เราต้องทำยังไงกับมันวะ ต้องฆ่ามันนะ โอ้ย ตกใจ ตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย